คันนี้มารีวิวฟิล์มหน่อยนะครับ ฟิล์มเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้นะครับว่าฟิล์มยี่ห้อนี้นะครับ อันนี้รอบคันนะครับ รอบคันหกสิบนะครับ รอบคันหกสิบเลย อันนี้เขาเรียกว่ารอบคันหกสิบนะครับ แต่บานหน้านะครับสี่สิบนะครับ ผมว่า เอ่อ รอบคันหกสิบเออลืมไปรอบคันหกสิบบานหน้าสี่สิบนะครับผม บานหน้าสี่สิบผมว่าถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่า มุมมองการขับขี่กลางวันผมถือว่าใช้ได้ นะครับ กลางคืนผมว่าก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าแปดสิบนี่ผมว่าไม่ไหวนะครับแปดสิบนี่คงว่าไม่ไหวมองมืดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ แบรนด์ยี่ห้อนี้อาจจะเป็นยี่ห้อใหม่นะครับกำลังตีตลาดก็ถือว่าดีเลยนะครับ ร้านฟิล์มเก่าเขาการันตีว่าโอเคเลยใช้ดีเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ มาดูด้านในนะครับ ด้านหน้า สี่สิบ นะครับ บานข้างนะครับ ซ้ายขวานะครับ หลังซ้ายขวา หน้าซ้ายขวา แล้วก็บานหลัง นะครับ หกสิบ นะครับ อันนี้กำลังดีนะครับ ฟิล์มยี่ห้อนี้ไม่รู้จะมองเห็นไหมนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้มาดูตรงนี้ดีกว่า ครับ ฟิล์มยี่ห้อนี้เลย กล้อง เดี๋ยวผมเอาขึ้นรูปเอาเอาให้ดูนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ผมว่า ผมถือว่าโอเคเลยนะ สี่สิบ นะครับ มันใสตาดี มันใสตาดี หกสิบ นะครับ หกสิบ หกสิบ นะครับ ข้างหลัง หกสิบ นะครับ ข้างหน้า สี่สิบ นะครับ ผมว่ากำลังเนี้ยกำลังสะอาดตากำลังไม่มัวตา ถ้า แปดสิบ นี่ไม่ไหว ผมบอกได้เลยนะครับ ไม่ไหวแน่นอน ผมเคยลองติดหมดละ ผมเคยลอง มาหมดละ อันเนี้ยกำลังดีเลยนะครับ สะอาดตามากนะครับ ขณะขับขี่กลางวันนี่ถือว่าใสมากนะครับ กลางคืนนี่เราไม่ต้องมาเพ่งนะครับ ฟิล์มที่มืดๆนะครับ ฟิล์มที่มืดๆหน่อยนะครับ โอ้โห ขับกลางกลางวันยังโอเคนะครับ ถ้าไปเจอกลางคืนนี่ขับไม่ไหวเลยนะครับ ถ้าติดมืดเกินไปนะครับ โอเคเลย ก็ประมาณนี้นะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ผมก็รับติดนะครับ เดี๋ยวให้ช่างทีมงานเขามาติดให้นะครับ ผมไม่ยากนะครับ อันไหนที่ดูแลให้ลูกค้าได้ก็จะดูแลให้นะครับ อันนี้ก็มุมมองของฟิล์มบานหน้า สี่สิบ นะครับ อันนี้บานข้างนะครับ หกสิบ นะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ถือว่าผ่าน ถือว่าโอเคเลย เอ่อ ฟิล์มเนี้ยสักห้าปีหกปี ผมว่าถือว่าโอเคแล้วนะ ผมถือว่าเต็มที่ละฟิล์มนะ มันบางทีบางทีฟิล์มพวกนี้มันก็มีอายุการใช้งาน ไม่ใช่ว่าโอ้โหฟิล์มนี่ติดไปจนใช้จน จนแล้วไม่ติดไม่ติดกันอีกอันนี้อันนี้ก็ไม่ไหวนะครับทำแอร์ดีขนาดไหนถ้าเจออากาศเมืองร้อนๆมันก็สู้สู้สู้ไม่ไหวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูมุมมองระยะไกลอีกสักหน่อยนะครับ ติดฟิล์มให้คุณอาเรียบร้อยนะครับ ก็ดูกันเอานะครับ มันจะได้แบบนี้เลยนะ ตาที่ผมมองเนี้ยมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยอาจจะ มืดก็ไม่มืดนะครับ ใสก็ไม่ใสกำลังพอดีเลยนะครับ กำลังพอดีเลย แต่ไปนั่งข้างในนี่ใสตามากนะครับ ถือว่าสายตา ถือว่าไม่หมองนะครับสี่สิบนะครับ ความเข้มของเขาก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ความเข้มนะครับ ข้างหน้า สี่สิบ หลัง หกสิบ นะครับ บานหลังก็ หกสิบ บานหลังนี้ก็ หกสิบ นะครับ มีแต่บานหน้าบานเดียวนะครับ สี่สิบ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ อยู่กันอีกรอบต้องแบบนี้คุณอาที่รักรถจริงหรือใครรักรถจริง ก็ต้องทำระบบแอร์ให้ดีนะครับ ติดฟิล์มให้ดีนะครับ รถคุณก็จะขับดีก็ดูกันเอานะครับ ก็เหมือนประมาณนี้เลยฝนตกด้วยนะครับ ปิดประตู นะครับ ใสมากนะครับ ใสมาก โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างนอกนะครับ ข้างนอกเป็นไง มองไม่เห็นเลยนะครับ ข้างนอกมองไม่เห็นข้างในเลยนะครับข้างไอ้ข้างใน มองจากข้างนอกชัดเจ๋วเลยนะครับ แต่ข้างนอกมองจาก ข้างใน มองแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ ก็ถ้าเราส่องดีๆมันก็มันก็จะมองเห็นนั่นละ เห็นไหมโอเคนะ ถือว่าโอเคเลย ฟิล์มยี่ห้อนี้ ลองดูนะครับ ฟิล์มก็มีอายุการใช้งานนะครับห้าถึงหกปีก็เปลี่ยนทิ้งได้ละนะครับคล้ายๆเหมือนกับยางนี่แหละ ยางก็จริงๆแล้วก็ก็ตามอายุของเขานะครับห้าหกปีก็เปลี่ยนทิ้งเลยสี่เส้นนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ คิดแค่รถเราก็มีอายุการใช้งานทุกจุดนะครับ พวกอะไรต่างๆ ช่วงล่างต่างๆ อะไร ถ้าเราเข้าใจระบบของเครื่องยนต์นะครับ มันก็มีอายุการใช้งานนะครับ ดูแลดีๆ รถคุณก็ขับดีขับสบายนะครับ ผมแก้กันให้ทุกจุดนะครับ คันนี้ทำระบบแอร์ทั้งระบบเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ขอบคุณมากที่มาให้ผมดูแลนะครับ ผมขอบคุณครับ นี้เรามารีวิวกลางคืนกันดีกว่านะครับ จะได้รู้ว่าเอ่อฟิล์มกลางคืนมันจะมืดไหม นะครับ อันนี้กลางคืนนะ เดี๋ยวผมเข้าไปในรถ เราไปลองขับดูสักหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับ ถือว่าใสนะครับ อันนี้ขนาดยังไม่ได้เปิดไฟนะ นี่เห็นไหมชัดไหม นะครับ อันนี้กลางคืนนะครับ ตาเราเห็นยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับ เอ่อกล้องถ่ายยังไงก็อย่างนั้นนะครับ นี่เลยนะครับ เคลียร์นะครับ ดูนะครับ เปิดแอร์ โอเคเลยนะใสกริ้งนะครับ กลางคืนเอ่อเวลาขับกลางคืนขับไกลๆนะครับ ไม่ ไม่เก่งสายตานะครับ ไม่เก่งไม่มอง นะครับ ก็มาให้รีวิวกันดู กลางค่ำกลางคืน ถือว่าโอเคเลยนะ ผมว่าถือว่าโอเคเลยนะ เท่าที่ผมลองมารถหลายๆร้อยคันพวกฟิล์มอะไรเงี้ย ฟิล์ม ผมถือว่าโอเคเลย นะครับ ถือว่าใสมากเคลียร์มากนะครับ ถือว่าใสถือว่าไม่มองตานะครับขับกลางคืน นะครับ กลางคืนก็ถือว่าไม่ เคียงตาไม่หมองตาไม่เก่งนะครับ ฟิล์มที่มืดๆนะสังเกตนะครับกลางคืนนะเราจะเพ่งมากเลยนะครับขับทางไกลๆอย่างเงี้ย เออผมผมลองผมลองมาหมดละผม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 ใช้มาหมดละฟิล์มมืดๆนะครับมืดไปก็ไม่ดีนะบานหน้านะพูดถึงบานหน้านะครับถ้าบานข้างก็ไม่เป็นไรนะครับบานข้างเราไม่ได้เก่งขับกลางคืนกลางคืนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยขับกลางคืนสบายเลยนะครับ เออสี่สิบกำลังดีนะครับข้างละเออบานหลังก็ หกสิบกำลังแจ๋วนะครับผม ฟิล์มที่ดีต้องขับกลางคืนต้อง ไม่มองตาแล้วก็ไม่เก่งนะครับ เก่งสายตาเราอะนะครับ ผมถือว่าโอเคเลยนะ อันนี้ก็ติดมาได้วันหนึ่งแล้วนะครับวันหนึ่งเต็มๆก็เหมือนกับเราเออรอให้ฟิล์มมันแห้งด้วยนะครับฟิล์มมันเข้าที่ฟิล์มมันแห้งแล้วนะครับ ขับกลางคืนก็ถือว่าโอเลยนะ กลางคืน ไปที่มันมืด ปิด โอเคเลยนะมืดตื้อๆเลยนะครับ เปิด มันก็ยังพอ โอเคเลยผมถือว่าผ่านผมกลับรถดีกว่านะครับให้ดูประมาณนี้ดีกว่า นะครับขับกลางคืนนี่เคลียร์เคลียร์ตามากนะครับไม่ไม่มอง นะครับถือว่าโอเคเลยนะมองซ้ายมองขวาไปเนี่ย ดู นะครับ ถือว่ามืดนะ มืดมากเลยนะครับไม่มี มีแต่บ้านคนนี่บ้านคนอันนี้ไม่มีแสงไฟ โอเคเลยนะครับกลับรถดีกว่า แค่ลองแค่นี้แล้วครับ โอเคก็ประมาณนี้รีวิวกลางค่ำกลางคืนกันเลยจะได้รู้กัน ว่าฟิล์มมันไม่ได้มืดอย่างที่เราคิดนะครับ บางทีฟิล์มบางยี่ห้อแม่งมืดเกินก็ไม่ไหวนะครับขับกลางคืนลำบาก มองอะไรก็ไม่เห็นนะครับ โอเคครับ